โอเค วันนี้มาสอนเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะ การดัด แอล อาร์ ใน Blender แบบนี้ โอเค ตอนนี้เราจะดัด L เราจะดัดระยะตัวนี้มา สิบ เซนนะอ่ะวัดจากนี้อ่ะเว้นจาก B แล้วกัน สิบ เซนตรงนี้เราขีดไว้ สิบ เซนปึ๊บ อันนี้เป็นท่อเก่านะ ไม่ต้องบามบูบีมันนะ นี่นะ เราจะไว้ตรงนี้ เป็น L นะ เห็นตรงเส้นนี้ ระยะโค้งมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ สี่สิบห้า องศา ตอนดัดเข้าไปนะ เป็นตัว L เราก็จะดึงมาเลย โอ้ท่อเก่าแข็งอ่ะ ดึงมาเป็นเลข เก้าสิบ องศา ให้สูงอยู่ตรง เก้าสิบ นี่อยู่อย่างนี้นะ อันนี้คือเราดัด เก้าสิบ องศา ดัด ดัด L โอเค ท่อก็จะประมาณนี้ นี่เราวัดไว้ประมาณ สิบ เซนกว่าๆใช่ไหมเราดูนิดหน่อยว่ามันจะได้ไหม นี่ สิบ เซน นี่ได้เลย คือดัด L ก็คือว่าเราวัดจากด้านไหน สมมติ อ่า นี่ใช่ไหม อ่า นี่แล้วกัน นี่เรา สิบ เซน ก็คือนับจากทางนี้มาทางนี้ก็คือเป็น L L ก็คือเลส เลสซ้าย ไหลขวาสมมติอย่างนี้ใช่ไหมเราจะ สิบ เซน นับจากตรงปลอกพลาสติกนะ อันนี้ก็จะเป็น L อ่า ทีนี้เราจะมาดัด R นะ ทีนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราดัด L ไปแล้ว ก็คือจากด้านขวาโยกภาษาไทย สิบ เซนตรงโค้งนะมาถึงตรงนี้ มาร์กไว้แล้ว ดึงไปที่เลขเก้าสิบ แข็งจริงเท่าเก่า นี่ นี่สิบเซนเลย โอเค ได้ แอล อาร์ ประมาณนี้แหละ การดัด ก็ แอล อาร์ นี่ก็คือเหมือนกับซ้ายขวา ว่าเราวัดมาจากทางไหน ถ้าเราวัดมาจากทางนี้ใช่ไหม ก็คือเริ่มต้นจากทางนี้ก็คือขวา ถ้าเราวัดเริ่มต้นจากทางนี้ก็คือซ้าย แอล อาร์ จบ แค่นี้จบ ไม่ต้องลบเผื่ออะไรทั้งนั้นเลย ง่ายๆ สอนเทคนิค ใครรู้แล้วก็รู้อีกก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะลงทริคง่ายๆ แบบคนเริ่มต้นที่ยังไม่เป็นอะไรเลยก็เดี๋ยวจะบอกเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามไปด้วย โอเค ขอบคุณครับ